งั้นมาเล่นน้ำในห้องหนูไหมล่ะอย่างเงี้ย
เอ้ย
เนื้อเป็นเนื้อเลยไม่ไหวแล้วน้องน้องครับไม่ไหวแล้วแตกใส่ปากหนูได้ไหม
เออ
โอ้ยพี่หนูไม่ไหว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพีมเขาเป็นทอมไม่ใช่หรอ
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 18 ล้านปีขึ้นไป หากใครอายุไม่ถึง ปิด ปิดเดี๋ยวนี้ ไป
ครับชื่อพีมครับผม
พีมอายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุ19ครับผม
19แล้วนะครับพีมอยู่จังหวัดไหนครับ
เอ่อ อยู่นครสวรรค์ครับ
โอเคพีมเคยโทรมาเล่ากับแอนแล้วเนาะ
ใช่ครับเล่ามาสองสามเรื่องแล้ว
โอเคเรื่องเป็นมายังไงครับสงกรานต์ที่ผ่านมา
ครับก็คือสงกรานต์นะผมก็จะแบบปกติอะผมจะออกไปเล่นกับญาติพี่น้องอะไรของผมอย่างเงี้ยเสียส่วนใหญ่แต่ว่าปีเนี้ยคือผมไปเล่นกับเพื่อนๆไปเล่นกับเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันนี่แหละ
อืม ครับ
แล้วทีนี้ผมไปแถวผมไปเล่นแถวแบบที่มันไกลๆบ้านหน่อยมันอยู่ในเมืองนี่แหละแต่มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลๆบ้านทีนี้ก็แบบว่าอารมณ์มันอารมณ์แอดมัน อารมณ์เหมือนคล้ายๆสีลมอะครับแบบคนแน่น
คนเยอะ
ตึ๊บเป็นใช่ครับคนเยอะคนแน่น
มันเป็นจุดที่แบบว่าเวลาเทศกาลเขาก็ไปกัน
ใช่ครับใช่ๆมันเป็นแล้วก็มันเป็นเล่นตอนกลางคืนด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่าอ่า ครับ
ทีนี้พอผมไปปุ๊บก็เล่นเดินเล่นอะไรกับเพื่อนอย่างเงี้ยจนแบบตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าซอยมันยาวแบบยาวมากๆครับตั้งแต่ต้นซอยท้ายซอยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เดินเล่นไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ทีนี้ผมไปเดินเดินไปปุ๊บผมไปสะดุดตากับคนคนหนึ่งเขาเป็นทอมอะครับแอด
อือฮึ
เออเขาเป็นทอมแล้วทีนี้ผมมองเขาเขาก็มองผมแล้วคือแบบเหมือนแบบอะไรเหมือนแบบอะไรไม่รู้มันทำให้แบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูว่าคนนี้ใช่แน่เลยว่ะแบบ
อืมอืม
ผมแบบอารมณ์แบบว่าเฮ้ยคนนี้มันต้องแบบเขาเรียกว่าไงอะคนนี้แบบเออคนนี้คืนนี้กูต้องใช่แน่ๆเลยแบบคืนนี้แม่งต้องมีอะไรกับกูแน่ๆเลย
มันต้องมีเออมันต้องมีอะไร
ใช่ครับคืนนี้คือแบบมองตารู้เลยอะคือแบบเขามองตาผมผมมองตาเขาแล้วก็รู้เลยว่าไอ้เหี้ยคืนนี้มันต้องแบบมีอะไรแน่ๆเลยว่ะอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมนั่นแหละครับผมทีนี้ก็แบบทีนี้เขาก็แบบเขาถือกระป๋องแป้งมาเดินเข้ามาปะแป้งผมแล้วบอกว่า
อ่า
แล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอะเหมือนแบบลูบท้องผมอะไรเงี้ยลูบท้องผมแปะแปะหน้าแปะแก้มลูบท้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนมือเขาเผลอไปจับไอ้น้องผมมั้งแบบอยู่ๆแบบล้วงเข้าไปเฉยเลยแบบอุ๊ยตอนนั้นผมก็ไม่รู้ตัวไงเพราะว่าผมแบบมัวแต่เดินแล้วผมก็แบบเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยมือใครวะอย่างเงี้ยผมก็หันไปอ้าวเชี่ยมือของน้องคนนั้นนี่หว่า
คือมันชลมุนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับมันชุลมุนมากแล้วคือแบบเหมือนตอนนั้นเขาจะทะเลาะกันข้างหน้าด้วยมั้งครับตอนเล่นสงกรานต์อะเขาแบบเหมือนแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบว่าผมก็เลยแบบหันตัวคือแบบหันเตรียมหันหน้าเตรียมหันหลังแบบกลับแล้วแบบว่าเพราะว่าข้างหน้าเขาเหมือนว่าเขามีตีกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับอ่าอ่า
อืมนั่นแหละ แล้วทีนี้พอผมเดินหันหลังกลับไปปุ๊บผมคาดกับเพื่อนแล้วเพราะว่าเพื่อนอยู่ข้างหน้ากันหมด ผมอยู่ข้างหลังคนเดียว
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วทีนี้น้องน้องที่เป็นทอมก็หันมาบอกว่าพี่ข้างหน้าเขาตีกันน่ะพี่มาวิ่งพี่มาหลบกับหนูไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม อานั่นแหละครับก็ทีนี้ก็ไปครับน้องน้องเขาพาวิ่งเข้ามาในซอยครับเป็นซอยมันเป็นหอพักมันเหมือนแบบเป็นซอยหอพักหอพักเลยครับเพราะว่ามองไปทางไหนก็มีแต่หอพักทั้งนั้นเลยทั้งซ้ายทั้งขวาอาผมก็บอกว่าเออหลบแถวนี้ก็พอแล้วเพราะว่าถ้าไปที่เปลี่ยวๆกว่านี้เดี๋ยวมันจะดูไม่น่าดูเอาอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ เออ
อืมนั่นแหละครับแล้วน้องก็บอกว่า แล้วน้องเขาบอกว่าอืมหนูมากับเพื่อนหนูมากับเพื่อนผู้หญิง2-3คนอย่างงี้อืมแล้วทีนี้ผมก็แบบผมก็นั่งนั่งคุยอยู่กับน้องเขาอย่างนั้นน่ะครับนั่งคุยว่าเออน้องเขาชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมอืมทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือรอให้สถานการณ์มันสงบอะครับแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นกันต่อแล้วทีนี้เหมือนแบบว่าเหมือนตำรวจเขาบอกว่าเหมือนตำรวจเริ่มเข้ามาเคลียร์แล้วบอกว่าเออให้เลิกเล่นเลยเพราะว่าตอนนั้นมันตีกันหนักมากก็เลยพากันเลิกเล่นกันเลย
ครับ อืมอืม
อืมแล้วทีนี้ผมบอกว่าโอ้เหี้ยเสียดายว่ะมาแป๊บเดียวแม่งเลิกกันแล้วตีกันตลอดเลยอืมแล้วทีนี้น้องนั่งอยู่ข้างๆผมน้องเขาพูดขึ้นมาแบบ
เออ เออ ว่า
ไม่รู้น้องเขาพูดว่างั้นมาเล่นน้ำในห้องหนูไหมล่ะอย่างเงี้ย
เอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพีมเขาเป็นทอมไม่ใช่หรอ
ใช่ครับผมยังงงฮะเป็นทอมนะทำไมถึงพูดแบบนี้
อืม ใช่ใช่ใช่เออเออ
อืมตอนนั้นผมหันควับเลยแบบฮะเอ่อพูดอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยอืมแล้วน้องเขาบอกว่าไม่มีไรไม่มีไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนพูดหยอกหยอก
อืมคือเหมือนแบบใช่เหมือนพูดหยอกๆแต่หูผมอะดีผมรู้ว่าน้องเขาพูดอะไรเออนั่นแหละ
เออ เออ
แล้วทีนี้เหมือนแบบเพื่อนน้องมามั้งเพื่อนน้องวิ่งมาหาน้องแล้วก็บอกว่าเออมึงเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วทีนี้
อืม
น้องก็
เพื่อนเนี่ยเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายฮะ
เพื่อนผู้หญิงครับเพื่อนผู้หญิงทั้งหมดเลยทั้งก๊งนู้นน่ะครับ
อ๋อ โอ้มากี่คนน่ะทั้งหมด
ประมาณ5คนครับรวมน้อง
โอ้โห
เขาด้วย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าเอายังไงต่อยังไงต่อ
ครับผมครับผมแล้วทีนี้เหมือนแบบว่าเหมือนหอน้องน้องที่เป็นทอมอะครับเขาอยู่แถวนี้อยู่แล้วแถวที่เล่นสงกรานต์อย่างเงี้ยอยู่แล้วอืมนั่นแหละครับก็เลยบอกว่าเออพวกมึงถ้าพวกมึงกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวกูเดินกลับหอเองอะไรอย่างงี้อืม
ครับ อืมอืมอืม
แล้วทีนี้ผมก็แบบว่าเออทีนี้ผมก็คุยกับน้องว่าเออถ้างั้นถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านก่อนนะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้เล่นกันอยู่แล้วเพราะว่าเขาตีกันเลิกกันอะไรอย่างงี้ ผมก็แบบตอนนั้นกำลังจะหันหลังกลับแล้วน้องน้องก็จับแขนผมไว้เลยเหมือนน้องจับแขนผมไว้แล้วก็บอกว่าเออมาห้องหนูหน่อยได้ไหมอย่างงี้
อืม เออเออ
อืมแล้วแบบว่าแบบอะไรวะเหมือนแบบอะไรเหมือนน้องเขาบอกว่าอะไรวะแบบอะไรที่ห้องเขาเสียเขาอยากให้ไปซ่อมให้หน่อย
อ๋ออ๋อเออเออเออโอ้ยแล้วมันใช่เวลาต้องไปซ่อมอะไรไหมเนี่ย
โอ้โฮเออ นั่นแหละครับ นั่นน่ะสิ ผมก็แบบอ๋อเอ๊ะอะไรเสียวะอย่างเงี้ยผมก็งงผมก็เออไปๆๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วไงอืมผมก็ไปถึงห้องห้องเขาแบบห้องน้องเขาห้องน้องเขาสะอาดมากเลยนะแบบยังไงเหมือนอารมณ์เหมือนคอนโดอะแอดแต่ว่ามันเป็นหอพักอะอืม
เออ ครับ
นั่นแหละทีนี้พอไปถึงห้องน้องเขาปุ๊บน้องเขาล็อกประตูเลยล็อกไปถึงปุ๊บล็อกประตูแล้วฮะผมก็เอะใจหนึ่งแล้วฮะแค่กูแค่มาซ่อมทำไมต้องล็อกประตูด้วย
อืม เออ
เออทำไมต้องล็อกประตูอืม
อืมอืม
ไอ้นี้ อึ้งที่สองก็คือ อึ้งที่สองคือผมคือด้วยความที่ผมอะผมอาจจะเสียมารยาทนะเพราะว่าแบบคือผมเป็นคนชอบแบบเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆแบบเปิดเก๊ะยกนู่นยกนี่ดูอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบกลัวแบบว่าเออเพราะแบบมีอะไรอยู่เงี้ยแล้วคือน้องเขาบอกน้องเขาแบบขอไปอาบน้ำก่อนอะไรงี้ผมก็แบบเออแบบว่าน้องเขาขอไปอาบน้ำก่อนอะไรเงี้ยผมก็แบบว่าเออโอเคๆอย่างงี้เผื่อน้องเขาจะแบบว่า
อ่า ครับ
อยากให้ซ่อมอะไรในห้องน้ำเปล่าอะไรผมก็นั่งรอ
อ่าอ่าอ่า
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ผมเดินเดินไปดูตรงเตียงเดินไปดูตรงหัวเตียงน้องที่มันมีหมอนอยู่อะแอด
ครับ
อืมทีนี้ยกหมอนดูปุ๊บโอ้โฮ <chuckles>
เจออะไร
ไอ้แท่ง Dildo แอด
โอ้ของเล่นของเล่น
<chuckles> ของเล่นครับของเล่นของเล่น
เออโอ้โห
ของเล่น
เออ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 
ทีนี้ผมก็แบบหือ ผมก็แบบ ตอนนั้นก็แบบฮะตอนนั้นอึ้งอยู่เลยแบบ
ตกใจ
เปิดหมอนมาใช่เออตกใจอึ้งอยู่ตอนนั้นแบบยกหมอนขึ้นมาปุ๊บโอ้โฮใช่เลยเหี้ยเฮ้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบผมก็เลยปิดเอาวางไว้ที่เดิมแล้วผมก็กลับมานั่งต่อแต่คือผมส่องกระจกมองหน้าตัวเองอะหน้าแดงแป๊ดเลยแอด
เออเออ
แบบอืมนั่นแหละผมก็แบบเหี้ยเอ๊ย แล้วทีนี้น้องตอนนั้นน้องเขาออกมาพอดีผมก็แบบผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างงี้ไปน้องเขาออกมาพอดีอืมแล้วผมก็ถามน้องเขาว่าเออนี่ตรงไหนจะให้ซ่อมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวพี่ซ่อมให้อืมแล้วน้องเขาก็บอกว่าไม่มีหรอกพี่ไอ้คำแล้วพอพูดคำว่าไม่มีหรอกคือน้องเขายิ้มแปลกๆอะ
ครับครับ อืม อืมอืมอืม
อืมแล้วผมก็บอกว่าเออไม่มีแล้ว
เรียกมาทำไม
ใช่เรียกมาทำไม
อืม
ผมก็ถามน้องเขาไปทีด้วยว่าเออถ้าไม่มีอะไรแล้วเรียกพี่มาทำไม
เออ
แล้วแถมน้องก็เป็นทอมด้วยอะไรอย่างงี้แล้วพี่เป็นผู้ชายมันจะดูไม่เหมาะนะอย่างงี้
ใช่
แล้วทีนี้น้องเขาก็แบบ น้องเขาใส่ผ้าขนหนูผืนเดียวแอดเหมือนอารมณ์เหมือนผู้หญิงเลยเหมือนผู้หญิงเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วทีนี้น้อง เขาถอดออกแบบค่อยๆถอดออกอะถอดออกให้เห็นแบบเรือนร่างของน้องเขาอะ
อืมอืม
อืมถอดพอถอดออกปุ๊บโอ้โฮไอ้เหี้ยเอ๊ย เนื้อเป็นเนื้อเลยคือแบบนั่นแหละครับผมแบบฮะ
โห หุ่นเขาประมาณไหนหุ่นเขาประมาณไหนสูงน้ำหนักผิวอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาน้องเขาสูงประมาณ165ครับเขาตัวผอมๆผอมๆเลย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อืมนั่นแหละครับผมก็แบบโอ้ตายห่าแล้ว
อืมอืม
อะไรอีกเนี่ยคือแบบอยู่ๆโดนล่อมาอะไรอย่างงี้เฉยเลยผมก็แบบฮะ
แล้วเราไม่ถามเขาเหรอเอ๊ะเราเป็นทอมนะมาทำอย่างนี้มันจะดูดีเหรออะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละผมก็ถาม
เราได้ถามเขาไหม
2 ถามน้องเขาเออเป็นทอมมาทำอะไรอย่างงี้มันจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออน้องเขาก็บอกว่าไม่ติดค่ะพี่หนูอยากลองของผู้ชายอื้อฮือ
อา โอ้โฮเออ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับแล้วทีนี้คือไอ้น้องน้องผมอะมันก็แบบคือพอเห็นเรือนน้องเรือนร่างน้องเขามันก็เริ่มดันขึ้นมาแล้ว
อืมๆๆ
เริ่มดันกางเกงผมมาแล้วแล้วทีนี้น้อง
ตุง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 
ใช่ครับแล้วทีนี้น้องเขาเดินเดินมาตรงเดินมาข้างหน้าผมอะตรงที่ผมนั่งเก้าอี้อยู่อะอืม
ครับ
แล้วน้องเขาก็แล้วพอน้องเขาก็นั่งคุกเข่าแล้วก็แบบยังไงค่อยๆปลดเอ๊ยไม่ใช่สิค่อยๆถอดกางเกงผมออกถอดกางเกงผมออกอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเฮ้ย แล้วผมก็แบบว่าเฮ้ยใจเย็นก่อนนะจะ
เออ
เอาเลยเหรออย่างเงี้ย
เออ
อืมด้วยความที่แบบว่ายังไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรเงี้ยแบบ
อืม
อยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างงี้เลยมันก็แบบแปลกๆอะใช่ไหมล่ะ
อืม
อืมนั่นแหละน้องเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่ถอดมาเลยโอ้โฮไอ้เหี้ยเฮ้ยอืมนี่แหละผมทีนี้ผมก็เลยปล่อยจอยเลยปล่อยจอยเลยให้น้องเขาทำเลยน้องเขาก็ถอดกางเกงผมน้องเขาถอดกางเกงผมออก
ครับ
อืมแล้วก็ไม่พูดน้องเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยน้องเขาก็แบบบรรเลงเลยแบบ ตอนแรกแบบว่าอมหัวก่อนเล่นตรงหัวผมก่อนเลย
อืม
แล้วก็แบบเหมือนแบบจับชักท่อนของผมอะอืมเหมือนแบบอมไปด้วยชักไปด้วยอย่างเงี้ยแบบ
อืมอืมๆๆ
อืมนั่นแหละครับแบบโอ๊ยอืมพอๆกันเลยอย่างเงี้ยแบบอุ๊ยตอนนั้นคือแบบตอนนั้นแบบตอนนั้นคือแม่โทรมาด้วยนะแม่ผมโทรมาด้วยแต่ผมไม่ได้สนใจอะไรเลย
ครับ
สนใจแต่น้องเขา
อะฮะ
คือ อืมแล้วคือแบบน้องเขาแบบโอ้โฮตอนนั้นคือพูดแบบพูดอะไรไม่ออกได้แต่คางอย่างเดียวเพราะว่าแบบน้องเขาแบบคือไม่เหมือนทอมเลยอะแอดคือน้องเขาเป็นผู้หญิงแท้ๆเลย
ครับ อืมๆๆ
แล้วแล้วคือแบบแล้วคือแบบยังไงอะ
เขามีนมไหมมีนมไหม
มีครับมี
อ๋อก็มีอืม
ใช่ครับแล้วเหมือนแบบน้องเขาแบบเล่นของผมอยู่อย่างงั้นน่ะจนแบบจนผมเกือบจะเสร็จแล้วผมบอกกับน้องเขาว่าเฮ้ยจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วอย่างเงี้ยน้องเขาหยุดเฉยเลยหยุดแบบหยุดครึกกลางคันเลย
ครับ เออ เออ เออ
อืมแล้วทีนี้น้องเขาบอกว่ารับโทรศัพท์ก่อนไหมพี่คือตอนนั้นคือแบบแม่ผมโทรมาประมาณ10-20สายอะ
ครับๆ
ใช่เพราะคือแบบแล้วผมก็รับผมก็แบบเออด้วยความที่เป็นเด็กดีเนาะกดรับสายแม่
อา อา
รับสายแม่แบบคุยกับแม่ฮัลโหลแม่เออผมอยู่งานสงกรานต์มีอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละครับแล้วทีนี้พอผมคุยโทรศัพท์กับแม่อยู่น้องเขาแบบ <chuckles> น้องเขาหันเอ๊ยไม่ใช่สิน้องเขาแบบมาแบบน้องเขามาค่อมผมอะ
โอ้โฮขึ้นคร่อมระหว่างที่เราโทรคุยกับแม่อยู่อะเหรอ
ใช่ครับน้องเขาขึ้นคร่อมโทรคุยแล้วตอนที่ผมโทรใช่ครับแล้วแบบ
โอ้ ยทำเป็นเล่นไป
น้องเขายังไม่ได้สอดใส่นะน้องเขาบดก่อน
เออ
เหมือนแบบขยับเอวแล้วก็บดๆๆอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบผมก็พยายามบอกน้องเขาว่าเออคุยกับแม่อยู่นะขอแบบขอแป๊บเดียวได้ไหมอืม
เออเออเออ
น้องเขาก็ไม่หยุดครับทำท่ายิ้มแบบยิ้มแบบสะใจอะ
เออ
ยิ้มแบบสะใจมองผมแล้วก็บดๆๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆบดตักผมอะผมก็แบบผมก็กลั้นเสียงไม่ค่อยจะอยู่อะเพราะว่าแบบมันโดนจุดมันโดนจุดของผมอะเออ <chuckles>
อืม
นั่นแหละครับแล้วทีนี้พอคุยกับแม่เสร็จปุ๊บวางสายกับแม่เสร็จผมก็แบบหันมาหาน้องเลยคุยกับแม่อยู่นะ
เออ
ถ้าจับโดนจับได้ขึ้นมานะอย่างเงี้ย
เออ
แล้วน้องเขาก็บอกว่าแบบนี้ตื่นเต้นดีนะคะพี่
อื้อฮื
อืมแบบโอ้โฮ
อ
ตายห่าแล้วแล้วทีนี้น้องเขาก็แบบลุกเอ๊ยน้องเขาก็แบบเหมือนยืดตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบจับไอ้ตัวไอ้จับไอ้ท่อนของผมอะสอดใส่เข้าไป
เออ
สอดเข้าไปปุ๊บโอ๊ย
เป็นยังไงความรู้สึกครั้งแรกมันแบบว่ามันฟิตไหมเพราะมันทอมด้วย
อือใช่ครับฟิตมาก
อืมอืม
อืมมันฟิตมากแล้วคือผมมองครั้งแรกอะอืมมันมีเลือดออกด้วย
โอ้โห เออเออ
งั้นก็แสดงว่าน่าจะครั้งแรกของน้องเขาเลยแหละ
โอ้ยเออครั้งแรกที่โดนของจริงหรือเปล่าเพราะเขามีอุปกรณ์อยู่ไง
นั่นแหละครับ ใช่ครับน่าจะครั้งแรกที่โดนของจริงเพราะว่าผมมันนั่นแหละครับก็ทีนี้ก็แบบบรรเลงเลยครับน้องเขาต้องแบบโอ้ย
เออ
ทั้งแบบทั้งแบบแบบยังไงขย่มเอวขย่มบดตักผมอย่างเงี้ยโอ้โฮแบบดีมากอะแอดแบบ
ครับ
บรรยายไม่ถูกอะแต่ว่ามันแบบมันเสียวแบบเสียวมากๆแบบ
อืมอืม
ตอนนั้นคือผมแบบนึกอะไรไม่ออกแล้วแบบได้แต่ปล่อยตัวไปตามอารมณ์อะเพราะว่าแบบ น้องเขาแบบดีแบบดีจัดๆอะอืมแบบโอ๊ยไม่ไหว <chuckles> ผมก็ขอร้องน้องเขาแบบว่าไม่ไหวแล้วน้องน้องครับไม่ไหวแล้วขอได้ขอเบาๆได้ไหมอืมนั่นแหละผมแล้วน้องเขาแบบไม่เบาทำไมอะฮะ
เออ ครับ โอ้โห
ทำไมต้องเบา โอ้โฮ มาเป็นแบบมาเป็นนางมารร้ายเลยโอ้โฮ
เออ
นั่นแหละครับทีนี้น้องเขาก็แบบเหมือนทำเริ่มแบบเริ่มทำแรงเรื่อยๆผมยิ่งขอร้องน้องเขายิ่งทำแรงขึ้นทำแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแอด
อืม ครับ
นั่นน่ะนั่นแหละครับผมแต่ทีนี้แบบผมก็โอ้จะเสร็จแล้วเออจะเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
เออ
น้องเขาน้องเขาก็แบบว่าแตกใส่ปากหนูได้ไหม ผมก็บอกว่าเอาออกให้ทันแล้วกันนะ
เออ
อืมนั่นแหละครับแบบ ไม่ไหวแล้วจะแตกแล้วอืออือจะแตกแล้วอือแล้วทีนี้น้องเขาก็แบบลุกออกจากไอ้ท่อนผมอะแล้วก็แบบชักต่อ
เออ
ชักต่อให้แบบน้ำมันใส่ปากน้องเขา
โอ้โห
น้องเขาอ้าปากน้ำอ้าปากแลบลิ้นรอน้ำผมเลยน้องก็ไม่ไหวแล้วเออเออ
อู้อือ
โอ๊ย โอ๊ยโอ้ โอ้โฮแอดคือน้องเขาแบบมือแบบโอ้โฮแล้วคือตอนนั้นแบบมันพุ่งออกมาแล้วอะ
อืม
พุ่งออกมาปุ๊บพอลืมตาผมลืมตาขึ้นมามองหน้าน้องเขาอะโอ้ยเหี้ยเอ๊ย คือหน้าน้องเขาเต็มไปด้วยแบบน้ำคือน้ำของผมอะเออทั้งในปากทั้งหน้าน้องเขาอะเต็มไปด้วยน้ำของผมเลย
โอ้โห เออเออ
อืมแล้วทีนี้ผมก็ขอร้องน้องเขาว่าเออเออดูเออถ้าเสร็จแล้วอะถ้าพี่เสร็จอะขอร้องอย่าดูดนะเพราะว่า <chuckles> ไม่งั้นตายแน่
อืมอืม
อืมนั่นแหละครับน้องเขาไม่ฟังครับแบบ
โอ้โห แล้วไปดูด
น้องเขาไม่ฟังใช่ครับดูดหัวผมต่อเลยผมก็ร้องลั่นเลยครับโอ้โฮตอนนั้นคือแบบทรมานมากครับแบบคือ
โอ้โห
Hat เข้าใจไหมว่าแบบคือผู้ชายเสร็จอะก็คือขอร้องผู้หญิงแล้วว่าแบบ
เสร็จแล้วห้ามดูดต่อ
เอออย่า ใช่ครับเสร็จแล้วห้าอย่าให้เสร็จ
อันนี้เป็นกฎกติกาของผู้ชาย
ใช่ครับเสร็จแล้วห้ามดูดต่อครับมันก็แบบ
<laughs> เออ
โอ้ย คือแล้วคือน้องเขาแบบดีแบบคือแบบไม่รู้ดิแบบมันดีแบบดีจัดๆเลยอะแล้วแบบคือเหมือนแบบผมเสร็จคาปากน้องเขาไปอีกรอบหนึ่งอะโอ้โฮ
ครับ
ไม่รู้เสร็จไปตอนไหนด้วย <chuckles>
อืมตายแล้ว
อืมนั่นแหละครับผมก็แบบโอ๊ยพอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมก็ขอร้องน้องเขาอะน้องเขาก็แบบน้องพอน้องเขาเสร็จแล้วปุ๊บผมก็แบบขอร้องว่าเออพี่ไม่ไหวแล้วพอแล้วได้ไหม
เออ เออ
นั่นแหละครับน้องเขาแบบน้องเขาก็บอกว่าจะปล่อยไปง่ายๆเลยจะปล่อยไปง่ายๆเลยเหรอ
เออ
อืมนั่นแหละครับแต่ทีนี้เหมือนแบบยังไงอะเหมือนน้องเขาแบบน้องเขาเดินไปที่เตียงมั้งแล้วผมอะคือแบบสภาพผมอะมันคือเหมือนแบบมันไม่มีแรงแล้วอะ
ครับ
แบบน้องเขาเดินไปน้องเขาไปนั่งที่เตียงอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเขาทำยังไงวะคือเหมือนน้องเขาให้เหมือนน้องเขาแบบ กางขาออกอะแอดเป็นรูปตัว M อะ
อ่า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 
เออกางขาออกเป็นรูปตัว M แล้วแบบว่าแบบแล้วแบบว่าเหมือนแบบช่วยตัวเองให้ผมดูอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้โฮแล้วคือแบบผม
เขาทำยังไงบ้างทำยังไงบ้าง
ตอนแรกเขาเดินเดินไปที่เตียงเดินเขาเดินแล้วก็เขานั่งลงบนเตียง
อืม
นั่งลงบนเตียงของเขาแล้วทีนี้เหมือนแบบเหมือนเขากางขาออกเป็นรูปตัว M อะอืมนั่นแหละแล้วก็แบบเอานิ้วมาแบบมาลูบๆอย่างเงี้ยลูบๆน้องสาวอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยตัวเอง
ครับ เออ อ๋อ
อืมให้ผมดูอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอะคือเหมือนแบบสภาพมันหมดแรงแล้วอะมันไม่ไหวแล้วอืม
เออเออเออเข้าใจเข้าใจเออเออ
อาแล้วทีนี้แบบผมมองน้องเขาไปปุ๊บน้องเขาช่วยตัวเองอยู่เลยน้องเขาลองคลางอะไรอย่างเงี้ยของเขาไปผมก็แบบโอ๊ยกูอยากไปช่วยเขาจังเลยอย่างเงี้ย
เออ
อืมแล้วทีนี้ผมไม่รู้แล้วตอนนั้นคือจากที่มันไม่มีแรงอะอยู่ๆผมก็แบบมีแรงขึ้นมาเฉยเลยแบบ
เออ
อืมแบบเฮ้ยฮึบมีแรงเฉยเลย
เหมือนเราดูหนังสดอะหนังผู้หญิงช่วยตัวเองอะสดสดเลยอะ
อืม ใช่ใช่ครับ
เออ
ดูหนังสดเลยแล้วทีนี้ผมก็แบบ
เอ๊ะจะถามก่อนตอนที่เขาช่วยตัวเองอะเขาได้เอาอุปกรณ์ขึ้นมาดิวโดเขาได้เอาขึ้นมาเล่นไหมหรือว่ายัง
อา เขายังไม่ได้หยิบครับแอด
อ๋อ เออเออเออ
ครับผมแล้วทีนี้ผมก็ลุกขึ้นไปหาน้องเขาเลยผมก็แบบจับน้องคือผมอะนั่งข้างหลังน้องเขาแล้วให้น้องเขานั่งหน้าอืม
ครับ
แล้วให้น้องเขาแหวกขาออก
อ่า
อืมแล้วผมก็กระซิบบอกน้องเขาว่าแบบอยากให้ทำอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อืมทีนี้ผมก็แบบบรรเลงเลยครับสอดนิ้วเข้าไปน้องเขาแบบ
อืม
อื้อฮือ
คือนั่งซ้อนกันอยู่แล้วเราทำให้เขา
ใช่ครับผมทำให้เขา
อืมอืมอืม
อืมนั่นแหละครับทีนี้น้องเขาแบบ โอ๊ย คือน้องเขาแบบคือเหมือนแบบเสียวแบบเสียวมากอะคือเหมือนแบบแค่นิ้วผมอะยังแบบยังเข้าไม่สุดอะน้องเขาก็ร้องแบบ ร้องร้องอย่างดังเลยอะครับ
อืมอืมอืม
แบบโอ๊ย อืม นิ้วพี่มันยาวอะ
เออ
อื้อฮือแต่เอาจริงๆนิ้วผมมันไม่ได้ยาวอะไรเลยนะแอดแบบ
เออเออเออ
อืมแต่น้องเขาบอกนิ้วผมยาวแล้วก็น่าจะตามความรู้สึกนั่นแหละแล้วทีนี้ผมก็แบบพอ
ครับ
เนี่ยมือหนึ่งอะผมช่วยน้องเขาอยู่ส่วนอีกมือหนึ่งอะ <chuckles> ผมล้วงไปใต้หมอนน้องเขา <chuckles> ไปหยิบไอ้ของเล่นมา
เออเออ
อืมแล้วทีนี้ก็แบบผมก็หยิบของเล่นมาปุ๊บน้องเขาเห็นว่าเฮ้ยพี่ไปเอามาได้ไง อืม
เออเออ
ผมก็บอกว่าแค่คลำก็เจอแล้ว
เออ
อืมนั่นแหละครับแล้วทีนี้น้องเขาก็บอกว่างั้นช่วยหนูหน่อยได้ไหม
เออ
เอาไว้แท่งนั้นมาใส่ได้ไหมอย่างเงี้ย
เออ
อืมผมก็บอกไม่มีปัญหาค่ะ อย่างเงี้ยแล้วก็จูบน้องเขาไปทีหนึ่ง
เออ
อืมทีนี้ก็แบบใส่เลยครับใส่เลยแบบโอ้โฮเหี้ย น้องเขาร้องอย่างดังเลยอะแอดคือแบบ
อืมอืม
คือเหมือนดังลั่นหออะ <chuckles>
โอ้โห ปกติแบบว่าเอ้ยใช้เองแต่ตอนนี้มีคนใช้ให้ไง
ดัง ใช่ครับมีคนใช้ให้อืมนั่นแหละครับทีนี้ก็แบบสาวเลยครับ
อืม อืม อืม
สาวแบบเลยเข้าออกเข้าออกอย่างเงี้ยน้องเขาก็แบบเหมือนกัดเสื้อผมด้วยเพราะว่า
อ๋อ
เหมือนแบบน้องเขาแบบเสียวแบบเสียวมากๆอะทั้งจิกน้องทั้งจิกขาผมแบบกัดเสื้อผมอย่างเงี้ยคือแบบด้วยความที่ผมเป็นคนแบบทำอะไรแรงๆทำอะไรอย่างงี้แบบแรงๆด้วยไงผมก็เลยแบบนั่นเลยไงแบบใส่รัวๆเลย
อืมอืม
ใส่รัวๆแบบใส่เลยแบบรัวๆเลยแล้วทีนี้แบบเหมือนน้องเขาจะเสร็จแล้วผมก็ทำแรงขึ้นเรื่อยๆทำแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็แบบน้องเขาก็แบบโอ๊ยพี่หนูไม่ไหวแล้วนั่นแหละครับผมก็แบบไม่จะเสร็จแล้วเหรอฮะจะเสร็จแล้วเหรอคะ
เออ
แตกมาเลยแตกมาเลย
เออเออ
อืมนั่นแหละครับทีนี้ผมก็แบบทำแรงๆทำแรงๆแล้วทีนี้น้องเขาก็แบบแตกน้องเขาก็แบบอ๋อ
โอ้
น้องเขาก็แตกคาไอ้ของเล่นนั่นเลยแล้วน้ำน้องเขาพุ่งแรงมากอะ
เออเออเออ
อืมครับน้องน้ำน้องเขาพุ่งแบบพุ่งแบบแรงมากอะจนแบบโอ้โฮเหี้ยเอ๊ย <chuckles> นั่นแหละครับทีนี้แบบพอเสร็จกิจแล้วปุ๊บผมก็แบบเอาออกอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ ตามสเต็ปสุภาพบุรุษเลยครับของผมก็เอากระดาษทิชชู่มาช่วยเช็ดให้อะไรอย่างงี้อืม
อ๋อ เก็บกวาดเออเออ
ทะนุถนอม เก็บกวาดอะไรอย่างงี้เออทะนุถนอมทะนุถนอมเพราะว่ามันเป็นนิสัยพื้นฐานของผมอยู่แล้วไงแบบ
อืมอืม ครับ
อะไรอย่างงี้อยู่แล้วอืม
เออเออเออ
ทีนี้ก็แบบ ช่วยเช็ดให้อะไรอย่างงี้เช็ดที่นอนเช็ดตัวเช็ดอะไรอย่างงี้ให้แล้วแต่คือตอนนั้นคือน้องเขาแบบไม่ไหวแล้วน้องเขาแบบ ไม่ได้เรียกว่าสลบดีกว่าเรียกว่าแบบเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะอืม
อืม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 
อืม อืมทีนี้ผมก็แบบจับน้องเขาแบบใส่กางเกงอะไรอย่างงี้ให้เรียบร้อยเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ปุ๊บก็ห่มผ้าห่มผ้าให้น้องเขา ห่มผ้าให้น้องเขาแล้วก็ผมก็บอกว่าเออ
อ๋อ
อืมพี่ว่าอย่าทำอะไรอย่างงี้ดีกว่าเลยนะ
เออ
ถ้าน้องเจอคนอื่นน้องอาจจะไม่ได้จบแค่น้องอาจจะไม่ได้จบแค่กับพี่นะอย่างงี้
อืมอืม
ผมก็แบบคือ
คือเราได้ถามเขาไหมว่าเอ๊ะเขาแบบว่าจริงๆผู้หญิงก็ได้หรือว่าผู้ชายก็ดีหรือยังไงหรือว่าเขาเออ
ผมก็ถามน้องเขา ผมก็ถามน้องเขาว่าเออแล้วคิดยังไงถึงมาแบบถึงมาลองอะไรอย่างงี้ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทั้งที่เราก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อนอย่างงี้อยู่แล้ว
เออ อ่าฮะ
อืมน้องเขาก็บอกว่าหนูอยากลองผู้ชายค่ะพี่
อ๋อ
หนูเป็นฝ่ายรุกผู้หญิงมามากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอยากรับบ้าง
อืมคือแบบเหมือนใช่ครับน้องเขาอยากรับคือเหมือนน้องเขาอยากเป็นผู้หญิงบ้างอะครับอืม
อืมอืมอืม
นั่นแหละครับแล้วทีนี้ผมก็บอกว่าเออถ้าแบบถ้ามีอะไรก็บอกถ้าไอ้แบบอะไรวะถ้ามีอะไรก็บอกกันได้นะอะไรอย่างงี้เพราะว่าก็แลก contact กันไว้แล้วเรียบร้อย
อ่า
ให้ contact ให้อะไรกันไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ตอนนั้นผมก็แบบตอนนั้นก็ประมาณตี 3ตี 4แล้วอืม
อืม
ก็ประมาณตี 3ตี 4แล้วมันได้เวลาที่ผมต้องกลับบ้านแล้วผมก็เลยแบบเออขอตัวกลับก่อนน้องเขาก็ขอแบบน้องเขาก็บอกว่าไว้วันหลังได้ไหมพี่หนูอยากเจอพี่อีกอย่างเงี้ย
อืม
อืมทีนี้ผมก็บอกว่า ก็ถ้าอยากตอนไหนก็โทรมาแล้วกันอืม
อืมอืม
อืมนั่นแหละครับเรื่องมันก็ประมาณนี้นะครับแบบ
แล้วทุกวันนี้ได้ติดต่อกันอยู่ไหมมี contact กันแล้ว
ยังคุยกันอยู่ครับยังคุยกันอยู่
อ๋อยังมีแบบทักทายกันบ้าง
ใช่ครับยังมีทักทายบ้าง
อืมอืมอืมโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเปลี่ยนลุคเป็นลับ <laughs> โอ้โห
ครับ ใช่ครับเปลี่ยนรุกเป็นรับครับผม
ตายแล้วจากเป็นทอมอยู่ดีๆเนาะแล้วทุกวันนี้เขาแบบว่าเขาเปลี่ยนมาแบบถาวรเลยหรือว่าสลับไปมาได้หมด
ใช่ คือเหมือนที่ผมไปรู้มานะน้องเขาเหมือนน้องเขาอะมีแฟนอยู่แล้วน้องเขามีแฟนเป็นผู้หญิงอยู่แล้วอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืม อืมแล้วทีนี้เหมือนแบบเหมือนแฟนน้องเขาแบบอยู่ต่างอำเภออย่างเงี้ยแต่น้องเขาอะอยู่ในเมือง
ครับ
อืมทีนี้ผมก็แบบผมแล้วทีนี้คือเหมือนแบบน้องเขาแบบว่าด้วยความเหมือนน้องเขาเสพหนังอะไรอย่างงี้มากเกินไปละมั้งครับอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยแบบว่าแบบ
อืม
อยากลองเป็นรับบ้างอย่างเงี้ยอยากลองให้ผู้ชายมาทำให้บ้างอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อืมนั่นแหละครับสุดท้ายเคราะห์ร้ายไม่ตกที่ใครก็มาตกที่ผมเนี่ยแหละครับ
เออโอเคก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งกับทอม <laughs> โอเคขอบคุณมากพิมพ์ที่โทรมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ